วันเด็กวันนี้ที่เราจะเป็นสิริมงคลก็คือ
ค่ะ เป็นคติธรรมนะคะของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ
ครับ
เด็กและเยาวชนคืออนาคตของสังคมไทยซึ่งจะเติบโตมาแทนที่ผู้ใหญ่ผู้กำลังร่วงโรยสู่วัยชราในไม่ช้าถ้าเด็กและเยาวชนเป็นผู้มีสติปัญญาไม่เฉียบแหลมมีสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจอ่อนแอย่อมไม่อาจทำหน้าที่รับภาระของชาติบ้านเมืองในอนาคตได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ การกระทำตนให้ห่างพ้นจากภยันตรายที่อาจบั่นทอนสุขภาวะจึงเป็นหน้าที่สำคัญของเด็กๆทุกคนรวมทั้งผู้ใหญ่ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบต่อเด็กก็ต้องบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมสภาพสังคมและกฎเกณฑ์ต่างๆให้เอื้ออำนวยต่อสุขภาวะของเด็กและเยาวชนด้วย หนึ่งในอบายมุขประการต้นซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงย้ำเตือนไว้ให้ผู้คนทุกชั้นวัยจงพาตัวหลีกร้างให้ห่างไกลอย่าได้คิดพอใจจะข้องแวะหรือเห็นว่าเป็นเรื่องที่โก้เก๋ดีงามได้แก่การเสพสุราของมึนเมาและยาเสพติดซึ่งมีโทษร้ายแรงถึงหกประการกล่าวคือทำให้เกิดความเสื่อมทรัพย์หนึ่ง ก่อการทะเลาะวิวาทหนึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งโรคหนึ่ง เป็นเหตุเสื่อมเสียชื่อเสียงหนึ่งเป็นเหตุไม่รู้จักละอายหนึ่ง บั่นทอนกำลังปัญญาหนึ่ง เพราะฉะนั้นเด็กและเยาวชนทุกคนจงตระหนักในโทษภัยของสุราของมึนเมา และยาเสพติดทุกประเภทอย่าเห็นว่าลองเพียงเล็กน้อยไม่เป็นไรหรือสิ่งเสพติดชนิดนั้นไม่มีโทษสิ่งมึนเมาชนิดนี้ไม่เป็นภัยสักเท่าไหร่อุปมาสะเก็ดไฟเพียงน้อยอาจติดลุกลามไหม้บ้านเรือนจนพินาศหมดสิ้นได้ฉันใด สุรายาเมาหรือสิ่งเสพติดเพียงเล็กน้อยก็อาจก่อความวิบัติอย่างใหญ่หลวงแก่ชีวิตได้ฉันนั้น ขอให้เด็กและเยาวชนรวมทั้งผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการเลี้ยงดูประคับประคองเด็กและเยาวชนมีกำลังใจที่จะอบรมพัฒนาตนเองให้ถึงความพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ ขอจงเร่งเพิ่มพูนคุณลักษณะความเป็นผู้คุณธรรมจริยธรรม เพื่อนำพาความเจริญก้าวหน้ามาสู่ตนชุมชนและประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่งของเราทุกคนเทอญนะคะ